กะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพ ผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มื้อนี้กะพบพ้อกับผมคนเก่าคนเดิมบ่แม่นคนอื่นคนไกล กะบ่ได้เว้าอัดคลิปเว้ามาหลายคลิปแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีแนวสิเว้าแหน่นิดหน่อย กะตามธรรมดาล่ะครับเว้าพื้นเว้าเนาะ ก็ว่าบ่เว้าหลายยายห่างตามประสาสัปเหร่อคือเก่าครับ คลิปเว้าก็บ่ได้เว้ามา โอ้หลายมื้อแล้วหลายคลิปแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ก็เวลาประมาณ ประมาณ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะตีหนึ่งสิบกว่านาทีก็บ่ทันได้นอนครับมื้อนี้ เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ตัดคลิปตัดหยังแล้วก็ คิดพ้อพอดี คิดได้อ่านในคอมเมนต์มา หลายสิ่งหลายอย่าง <laughs> โอ้ตอนนี้เป็นคำถามยอดฮิตแรงพี่น้องเอ้ยอืม คำถามยอดฮิตแรงแล้วก็เป็น สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นคำถามยอดฮิตแล้วกำลังดังครับ ช่วงนี้ก็ดังใน YouTube อ่าในกระแส อ่าบ้านกวดนะครับเนาะโซนบ้านกวดโซนสุรินทร์จะรู้ดีมากครับ เอฟ ซี แถวนี้ อ่าเป็นช่อง YouTube ดังหลายๆช่องเนาะครับเนาะอ่าจะพูดเรื่องถึงน้องนุ่นครับน้องนุ่น มีคนน้องนุ่นวันนี้ เขาก็ มีความสุขไปแล้วครับคบกับน้องนนท์ลูกชายของ พี่ดินดวนนะครับเนาะน้องนุ่นน้องนนท์ก็อายุสิบห้าปีครับน้องนุ่นก็ อายุ สิบเก้าปี คบกันไปก็มีคนทักมาถามหลาย ว่าสปอเป็นจั่งใดแหน่ อกหักบ่หรือหยังบ่อิหยังประมาณนี้ก็บอกตรงๆเลยครับบอกตรงๆเลยหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะเราเฮ็ดไปตอนที่ไปหาน้องไปหาตอนนั้นก็คือว่า เป็นการแสดงครับบ่ได้มีหยังเราก็บ่ได้เว้ากันเนาะ เราบ่ได้คุยกันเราบ่ได้เว้ากัน ก็บ่ได้ว่ามีความลึกซึ้งอิหยังลึก อิหยังมากมายอิหยังมันก็เป็นคุยกันธรรมดาครับแสดงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งพอได้ม่วนได้ชื่นกันไปเนาะครับเนาะบ่ว่าสิน้องสิคบกับไผ น้องสิมีไผ ก็ดีอกดีใจนำตอนนั้นที่ไปหาก็บ่แม่นว่าน้องบ่มีแฟนนะครับน้องก็มีแฟนอยู่ เออ ก็มีแฟนก็รู้ก็ไปเที่ยวก็ทะเลาะกันกับแฟนจั่งซั้นจั่งซี้หน้าโบสถ์ก็รู้ก็ให้กำลังใจน้องไป ก็ส่ำน้องสาวผู้หนึ่งแหละเนาะน้องนุ่น รู้เบิดแหละน้องเป็นจั่งใด มีความทุกข์ในใจตอนนี้น้องก็บ่สำบายครับน้องก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วย นะครับเนาะเป็นเนื้องอกในท้องก็ฝากความคิดถึง ก็ฝากตอนนี้ก็ฝากไปให้มีความสุขมากๆคบกับน้องนนท์ก็มีความสุขมากๆนะครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้น่าจะหมดทุกข์หมดโศกแล้วมั้งใช่ไหมถ้าดูคลิปนี้อยู่อืม น่าจะหมดทุกข์หมดโศกแล้วมั้งกับ ใครหลายๆคนนะครับเนาะตะกี้น้อง ก่อนน้องสิมาคบกับน้องนนท์น้องก็ทั้งมีความสุขและทั้งมีความทุกข์ครับน้องก็เว้าให้ฟังหลายสิ่งหลายอย่าง ก่อนที่จะมาคบกับน้องนนท์เนาะครับเนาะน้องก็มี อ่าบ่ต้องไปเว้าถึงดอกครับเว้าไปก็จะว่าขายน้องขายนุ่งเนาะอืมเว้าไปก็ส่ำว่าขายน้องขายนุ่งตอนนั้นเราก็เฮ็ดให้ไปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ม่วนได้โฮแซว ก็บ่คิดบ่ฝันครับว่า อิหยังล่ะสิว่าจั่งใดดีบ่คิดบ่ฝันว่าน้องสิได้มาคบกับน้องนนท์ เพราะว่าก็น้องบอกว่าน้องบ่มักรุ่นน้องหรือเปล่าอะไรจำไม่ได้เนาะ <coughs> ตอนนั้นน้องก็มีแฟนอยู่ครับน้องก็มีแฟนอยู่ตอนผมไปถ่ายคลิปนำอะเนาะ ก็บอกตรงๆซี้แหละคนก็ทักกันมาถามหลายเป็นไดอกหักบ่กินน้ำไว้บ่บ่หลายโอ้ย เรายังไม่เคยจีบกันเลยครับบอกตรงๆเลยยังว่าได้เคยจีบกันแล้วก็บ่ได้ว่าสิไปจีบน้องจีบนุ่งพร้อมเพราะว่าก็เป็นส่ำเป็นน้องเป็นนุ่งเนาะก็ปล่อยให้น้องมีความสุขไปดีกว่า นะครับเนาะคลิปนี้ก็ อาจจะขอฝากไปทางด้านน้องให้ฮักกันนานๆครับให้ถือเอ่อยินดีด้วยเอ่อเนาะครับเนาะความรักนี่เอ่อ มาบ่กุ้มคือกระทุ่มงูคือกระท้องุมหัวครับความรักมาพอๆคือกระท้องุมไว้เขาว่าความรักทำให้คนตาบอดนะ ตอนนี้รักกันอ่าน้ำต้มผักยังว่าหวานโดนไปแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ใส่น้ำตาลเครื่องโลกเขาก็ว่าขมเด้เป็นเรื่องธรรมชาติกับความรักนี่ผู้ใดผ่านพ้นเรื่องความรักมาอาจจะฮู้ดีเนาะแต่ผมก็บ่เคยผ่านบ่เคยพ้นมาดอกอาจบ่ฮู้ดีแต่ว่าก็ฮู้อยู่ในจิตในใจ ของเจ้าของหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ น้องนุ่นได้แฟนคนใหม่คนนี้เป็นน้องนนท์เป็นรุ่นน้อง ก็ขอให้มีความสุขมากๆอย่าให้ได้ทะเลาะกันเหมือนทุกครั้งที่เคยมีมานะครับ ทุกครั้งน้องที่เคยมีแฟนมาน้องเหมือนจะมีความทุกข์มากน้องเล่าให้พี่ฟังนั่นแหละก็สงสารน้องด้วยเนาะ คนนี้พี่ได้แฟนคนนี้พี่ก็ดีใจด้วย นะครับเนาะอันเรื่องที่ทักเข้ามาถามเนี่ยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทักเข้ามาหลายตอบจนว่าท่านคอมเมนต์โอ้สนั่นหวั่นไหวแฮงครับช่วงนี้คอมเมนต์สนั่นเรื่องน้องนุ่นเออไปใจได้แน่โอ้ยผมเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ช่องนั้นช่องนี้ไปได้โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทักเข้ามาแล้วก็เว้าไป ก็บ่เป็นหยังครับเป็นธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ต้องยองทักมาถามด้วยความห่วงใยของ เอฟ ซี สุขุสุคนอ่าก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนที่เพิ่นทักเข้ามาถามที่เพิ่นทักเข้ามาปลอบใจเป็นห่วงนะครับเนาะผมก็บอกตรงๆเลย ว่าผมบ่เคย ว่าสิได้คบกันบ่ได้ว่าสิมา ฮักมาแพงอิหยังน้องดอกก็แค่ไปถ่ายคลิปเอาม่วนๆซื่อๆตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี ได้หัวได้เลาะก็ตามใจ เอฟ ซี ล่ะก็ตามใจหมู่เจ้าล่ะไปหาน้องนุ่นไปหาน้องนุ่นเออเป็นไดล่ะบัดนี้ไปหาแล้วมันก็เป็นไดก็ไปหาก็ตามความม่วนความซื่นเออเอาถ่ายเอาคลิปไปพอให้ดันให้น้องได้ดังมาฮอดซุมื้อนี้เนาะครับเนาะอ่าตอนนั้นก็น้องก็ยังบ่ทันได้คนติดตามบ่ทันหลายเนาะครับเนาะตอนนั้นก็ไปถ่ายน้องก็ เป็นช่องเสี่ยดมนะครับสาวดำซิ่งไปถ่ายก่อนคนแรก เฮ็ดให้น้องดังได้เนาะครับเนาะเฮ็ดให้น้องอ่าได้ทำช่องยูทง YouTube ขึ้นมาได้อ่าตอนนี้ทุกมื้อนี้น้องก็เริ่มดังแล้วครับลงคลิปไปมื้อหนึ่งก็คนเบิ่งหลายวิวอ่าห้าหกหมื่นเกือบแสนแล้วแต่ละคลิปก็ดีอกดีใจนำน้องนำนุ่งน้องดังได้ก็ดีใจครับพอได้มีเงินอ่าสร้างเนื้อสร้างตัวอยากได้หยังก็ซื้อเอาเพิ่นว่าอ่าเพิ่นว่าค่าสินสอดบ่แพงดอกเอารถหกล้อดำคันหนึ่งว่าซั่นเอ้าจัดกันไปน้องนุ่นน้องนนท์อ่าต่างคนน้องนนท์ก็จักเพิ่นเรียนอยู่บ่หรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะเอออดอ่าสาสู่สากรเนาะอีหล่าเนาะอ่าดีอกดีใจนำน้องเด้อก็น่าสิไขข้อสงสัยล่ะวะ เอฟ ซี สัปเหร่อก็อยู่ปกติครับบ่ได้ว่าเครียด <laughs> บ่ได้ซีเรียสบ่ได้อิหยังน้องคบก็ดีใจนำน้องมื้อนั้นมื้องานนั้นเพิ่นว่าน้องนุ่นบ่ได้มาหาอ่าสัปเหร่อเลยหรือว่าบ่ได้มาหาบ่ได้มาอ่าไม่สนใจอ่าสปเลยว่าบ่แม่นนะครับเด้อมื้อนั้นผมไปถึงงานประมาณเก้าโมงครับเก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงเนาะเก้าโมงน้องก็มาถึงงานก็ประมาณเกือบสิบโมงครับมาสิบโมงขบวนก็เริ่มออกแห่แล้วเริ่มตั้งแล้วอ่าผมก็บ่ได้ไปหาน้องนำแหละผมก็บ่ได้น้องก็คายากอยู่เนาะขับรถเนาะขบวนก็เคลื่อนผมก็ต้องรีบมาเผาศพครับสิบเอ็ดนาฬิกาออกจากวัดหลวงปู่ผาดมาฝนก็เริ่มรินๆผมกินโรงทานแล้วผมก็ออกมาบ่ได้เห็นฮอดหน้าผู้ใดบ่ได้เห็นตอนเขาเททรายบ่ได้เออบ่ได้อยู่จนถึงจนจบงานเพราะว่าผมก็มาผมมีเวลาแค่สองชั่วโมงผมไปได้ไปถ่ายคลิปก็ฟ้าวกลับบ้านมาเผาศพต่อเนาะครับเนาะมื้อนั้นเออบ่แม่นตามที่ว่าเด้อครับเด้ออย่าไปว่าน้องเขาเพราะว่าน้องเพิ่นน้องก็ดีอยู่แล้วครับอืมน้องดีอยู่แล้วบ่แม่นว่าน้องหยิ่งจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะผมก็แก้ต่างให้น้องไปอ่าพอให้น้องมีความสุขอ่าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานน้องก็อ่าฮักแพงกันโดนโดนนานนานเนาะครับเนาะผมก็บ่ได้เคยว่าสิไปคิดว่าสิไปจีบไปหยังน้องเพิ่นดอกเพราะว่าเราก็อยู่อ่าต่างกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะเออมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะครับเนาะของหมู่นี้ เอฟ ซี ก็ทักมาถามมันก็เป็นธรรมชาติของ เอฟ ซี นะครับเนาะเออถ้าเสี่ยโดมว่าจะเลี้ยงชาวบ้านนี่คือมักคักแท้ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนอืมมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนนะครับเนาะตอนนี้นี่เอ่อผู้ติดตามน้องก็ไปถึง สองหมื่น แล้วนะครับ สองหมื่น เท่าไหร่แล้วเนาะ สองหมื่น สองหมื่น ประมาณ สองหมื่น เท่าใดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อไปถึง สองหมื่นสองพัน แล้วครับแต่กี้อยู่ตอนบ่ทันได้คบกับน้องนนท์อยู่หมื่นหมื่นน้อยๆ หมื่นห้า หมื่นหก นี่แหละตอนนั้นเนาะพอน้องมาคบกับน้องนนท์ก็บ่เกิน สองสาม มื้อยอดคนติดตามก็ขึ้นไปก็ดีอกดีใจนำน้องเนาะครับเนาะอ่าตอนนั้นที่ผมไปถ่ายนำน้องผมก็บ่ทันได้เฮ็ดช่องคือกันผมก็บ่ทันได้เฮ็ดช่องแต่ว่าตอนนั้นผมก็คนก็รู้จักหลายแล้วในช่องอ่าสาวดำซิ่งเนาะครับเนาะแล้วก็อ่าไทบ้านอ่า อ่าตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นอ่าสาวไทบ้านนะครับเนาะเปลี่ยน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 เป็นสาวไทบ้านแล้วตอนนั้นผมบ่ทันได้เฮ็ดช่องเนาะครับเนาะเฮ็ดไว้แล้วแหละแต่บ่เคยได้ลงคลิปบ่ทันได้หยังแต่ว่าตอนนั้นผมเฮ็ดก็คนติดตามไป สามพัน แต่บ่เคยได้ลงคลิปหยังเดะลงไว้ตั้งแต่สมัยเปิดช่องทีแรกพอคนติดตาม สองสามพัน ผมจังบ่ได้ลงคลิปก็หลังน้องมาเฮ็ดหลังน้องก็ลงคลิปหลังน้องตอนนี้คนติดตามผมก็ตกไปจะ หมื่นเจ็ดพัน แล้วครับ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะครับเนาะอ่าคลิปนี้ก็หายดราม่ากันทุกผู้ทุกคน อย่าไปว่าน้องเด้อครับเด้ออ่าผมก็ดีใจดีอกดีใจนำน้องให้น้องมีความสุขหลายๆเนาะครับเนาะอ่าเฮ็ดไปพอให้ เอฟ ซี ได้ม่วนได้ชื่นทุกผู้ทุกคนอ่าเกาะกระแสกันไปผู้หนึ่งดังผู้หนึ่งก็ต้องดึงสู้กันไปให้มันดังไปนำกันทุกผู้ทุกคนให้มันได้เงินได้ทองเฮ็ดจั่งใดมันสิได้ทองเฮ็ดจั่งใดมันสิได้เงินเขาเออให้เจ้าเฮ็ดโลดให้เจ้าได้สู้เขาอ่าฝากถึงน้องนุ่นอ่านะครับให้ลงคลิปบ่อยๆหน่อยถ้าดูคลิปพี่อยู่นะจะได้ดังๆจะได้คนดูเยอะๆคนดูชอบอะไรก็ดูลงอย่างนั้นเลยครับตอนนี้เขากำลังฮิตน้องนุ่นอ่ากับน้องนนท์อยู่ก็ให้น้องนุ่นกับน้องนนท์นี่พากันไปเที่ยวหม้องนั้นหม้องนี้ลงคลิปไปหลายๆเด้อให้คนเบิ่งหลายๆยอดวิวก็สิได้ขึ้นหลายๆคนก็สิได้ติดตามเพิ่มขึ้นติดตามเพิ่มขึ้นคนเฮาครับเอ่อถ้าว่าเลี้ยงชาวบ้านนี่มักโลดอะสลอเสเลียดีโพดแล้วแม่นบ่เออนี่แหละครับเขาก็เริ่มสร้างกระแสกันไปก็คือตอนนั้นล่ะพี่น้องตอนนั้นก็คือว่าช่องเสี่ยดมนี่เปิดโดนคือกันครับแต่กี้เพิ่นอิหยังดอกบิ๊กไบค์อิหยังสักอย่างนี่แหละมันเป็นภาษาอังกฤษผมก็จำบ่ได้นะครับเนาะเปิดอยู่ตั้งโดนคนติดตาม หกเจ็ดร้อย ครับพอเริ่มมาถ่ายผมปั๊บคนตามก็เพิ่มขึ้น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 คนตามเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็ตกไปหมื่นกว่าแล้วครับ หมื่นสาม หมื่นสี่ แล้วเนาะอ่าก็จั่งซั้นล่ะครับอ่าอีกคนมักจั่งใดก็ฟ้าวถ่ายนั้นลงไปอ่าพอได้เอายอดวิวพอได้เอาเงินเอาทองอ่าเฮ็ดให้มันสู้หมู่เด้อพี่น้องเด้ออ่าอ่าคันได้กินลาบช้างอย่าสิลืมแจ่วแพวผักคันได้กินพาเงินพาคำอย่าสิลืมกระเบียนฮ้างเด้ออ่าเป็นคำสอนจำไว้เนาะครับเนาะน้องอาจสิฟังบ่รู้เรื่องดอกอ่าถ้าแปลเอาก็อ่าคันได้คันได้ขี่ช้างกางร่มเป็นพญาก็อย่าลืมคนทุกข์ผู้แค่แหนตีนช้างเด้ออ่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมถ้าดังแล้วอย่าลืมคนที่ทำให้เราดังนะครับอย่าลืมอ่าบุญคุณเขาอย่าลืมคนอย่าลืมผู้นั้นผู้นี้อย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่เด้อครับเด้ออ่าอย่าให้หันกลับมาดูคนข้างหลังที่ทำให้เราดังทำให้เรามีทุกวันนี้อ่าอันนี้ผมบ่ได้ฝากถึงน้องนุ่นแต่เพียงผู้เดียวก็ฝากถึงทุกผู้ทุกคนฝากถึง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนถ้าเฮาร่ำรวยแล้วหรือว่าเฮามีผู้นั้นผู้นี้ดังมาเฮาก็อย่าลืมคนที่เฮ็ดให้เฮาดังได้เด้อครับเด้อเอ้าคลิปนี้ก็บ่หลายใหญ่ห่างคือเก่าครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณน้องนุ่นที่ดังแล้วทุกวันนี้ก็น่าจะ พวกอ้ายก็คงสิบ่ต้องได้ดันต่อไปดอกว่าเนาะต่อไปนี่อืมเขาจะมีช่องดันแล้วต่อไปนี่อ่าเขาก็แค่นี้เขาก็ดังแล้วบอกง่ายๆไปคนติดตามเขาเพิ่มขึ้นแล้วครับบอกมื้อนี้ก็ดีอกดีใจนำน้องครับน้องก็มีความสุขหลายๆขอให้มีความสุขมากๆนะครับทั้งคู่น้องนนท์น้องนุ่นนนท์กับนุ่นซื่อนี่ของจองกันดีพี่น้องเอ้ยเออขอให้เจ้าอ่าคบกันไปจนฮอดมือเฒ่ามือแก่ขอให้ได้พบกันไปฮอดมือแต่งงานเด้ออดีอกดีใจนำน้องหลายๆครับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับเว้าม่วนบ่จะว่าข่อยเว้าม่วนบ่พี่น้อง <laughs> สำบายดีครับสำบายดีเอ้าอำลาพาจาก เอฟ ซี ไปซ้ำนี้ครับหกทุ่มกับอีกสิบกว่านาทีหกทุ่มกับโอ้หนึ่งนาฬิกากับอีกยี่สิบกว่านาทีนะครับเนาะเอาสำบายดีมื้อเช้าสิลงคลิปครับสำบายดีขอบคุณขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ